สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนี่เลยนะครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ คล้ายๆกับเป็นเหมือนตัวอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วมันคือเราเตอร์อินเทอร์เน็ตนะครับผม นี่เลยนะครับ จะมาโชว์ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าที่บ้านนี่นะครับเราเตอร์อินเทอร์เน็ตเป็นยังไงนะครับ นี่เลยตัวนี้ก็จะเป็นตัวรับสัญญาณนะครับ ที่บ้านก็เป็นเคเบิลนะครับ ขนาด 300 เมกนะครับ ดาวน์โหลด 300 เมก อัพโหลด 100 เมกนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวขยายสัญญาณนะครับ โดยที่บ้านเนี่ยจะมีการตั้งให้ปิดทุกวันวันละ 2 ชั่วโมงนะครับ ก็คือตี 2ถึงตี 4นะครับ เพื่อพักเครื่องไม่ให้ตัวเราเตอร์เนี่ยมีร้อนเกินแล้วก็อาจจะพังเสียหายได้เร็วนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะมีทั้ง 2.4 แล้วก็ 5G นะครับ นี่แต่เอาให้เพื่อนๆดูนะครับ บ้านไหนมีอินเทอร์เน็ตก็ฝากคอมเมนต์นะครับ ผมเชื่อว่าอันนี้เป็นสิ่งที่แบบว่าจำเป็นสำหรับทุกๆบ้านเลยนะครับ นี่นะครับอินเทอร์เน็ตเนี่ย โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง T10 Channel ด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ